เตรียมปากกาให้ดีครับจดไว้หมดและรายละเอียดมันจะเป็นยังไงบ้างวันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
ไข่พะโล้ครับ
ครับ
หมูสามชั้นไข่พะโล้
หมูสามชั้นไข่พะโล้เดี๋ยวก่อน
ครับ
ค่ะ
ไข่นี่ของสิรินฟาร์มหรือเปล่าฮะ
คุณคะทุกอย่างต้องเป็นของสิรินฟาร์มอยู่แล้วค่ะเราจะไม่มีการไปยืมของที่อื่นมานะคะ
นี่ไงฮะ นะฮะหมู
นี่คือไข่สิรินฟาร์มหมูสามชั้นสิรินฟาร์มนะคะมีหมูสามชั้นสิรินฟาร์มแล้วเราก็มีให้เห็นแบบเป็นแพ็กเกจด้วยนะคะนี่
นี่ มีแบบนี้นะฮะ
นี่คือส่วนอะไรฮะส่วน
อันนี้คือสันคอค่ะ
อันนี้พอขายห้างเนี่ย
ขายห้างจะเป็น
เราจะแพ็คแบบนี้
รู
ครับ
ปทรงแบบนี้
นี่ก็คือสามชั้น
สามชั้นค่ะ
ครับ
มีนี่อุ้ยอันนี้จำได้ไหมคุณวิลลี่
แพ็ค
อะไรอะไร
ที่มันมีแค่อันเดียวอะ
สันใน
อันนี้คืออร่อยสุด
ฮะ
หมู
คุณชอบใช่ไหม
ชอบมากครับผม
นะฮะ
อันนี้
เดี๋ยว
ในซูเปอร์จะเห็นเป็นแบบนี้
นี่
ถ้าไข่ล่ะครับอร่อยกว่าที่อื่นยังไงครับคุณน้องแหม่มบอกสักนิดนึงโอ้โห
จะต้องมีสแตมป์แบบนี้นะครับเพื่อ
นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
จะได้ยืนยันว่าเป็นไข่ของที่สิรินฟาร์มจริงๆนะครับ
ค่ะ
คัดเกรดมาเรียบร้อยนะครับตามขนาดที่เป็น standard ที่สวยงามนะครับนะฮะใหญ่โตมโหฬาร
ค่ะ ได้มาตรฐานนะคะ
ขายที่ไหนบ้างขายกันเลย
นะครับ
ขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะชั้นนำทั่วไปก็จะมีกูเม่มาร์เก็ตมีเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์มีท็อปส์นะคะมีวิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ที่เชียงใหม่ก็จะมีที่ริมปิงด้วย
ครับ ครับ
สุดยอด
และเดี๋ ยวจะมีไปที่เวียงจันทร์ด้วยนะประเทศ
อ่า
โอ้ย
ลาว
ประเทศลาว
ริมปิงเวียงจันทร์
ริมปิงเวียงจันทร์แล้วก็ขายผ่านไลน์
ครับ อืม
เนี่ย
ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ add ไลน์เข้าไป
ค่ะ
สิรินฟาร์ม
add ข้างหน้าแล้วก็สิรินฟาร์ม
แค่นั้นนะครับสามารถสั่งทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ก็ได้ไหม
ได้หมดค่ะไข่หมูไก่แล้วก็พวกแปรรูปต่างๆมีหมดไส้อั่วไส้
บ้าบอแปรรูปมีอะไรบ้างนี่
แปะทำไมคีย์คุณเปลี่ยนนะครับผม
<laughs> ทำไม
ไม่ได้มันต้องตื่นเต้นเร้าใจอะ
เป็นเสียงสองล่ะทำไมเป็นเสียงสอง
แปรรูปมีอะไรบ้าง
โอ้โหเยอะมาก
ว่า พูดมา
ไส้กรอกอีสานไส้อั่วกุนเชียงหมูฝอยหมูหยอง
ครับ
ไส้แฟรงก์เฟอร์เตอร์ อะไรอีกอะบีบี
แฟรงก์เฟอร์เตอร์
ข้าวหอมมะลิก็มี
ข้าวหอมมะลิไอ้พวกเบคอนมีไหมจะทำไหม
เออใช่ครับ กำลังจะทำฮะ
กำลังจะทำ
คุณจะทำเบคอนด้วยเหรอ
ครับอีกหน่อยก็ทำครับ
คุณชอบใช่ไหม
ผมชอบมาก
คุณแล้วอย่างเดี๋ยวจะกระซิบต่อเนื่องว่านอกเหนือจากแปรรูปเหล่านี้แล้วเนี่ยมีแบบ
ครับ
มันหมู
อืม
ที่เขาจะเอามาทำอาหารทำขนมด้วย
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็มีน้ำสต๊อก
ไม่ต้องไปต้มตุ๋นอะไรกันแล้ว
ไม่ต้องมาเสียเวลาต้มแล้วเพราะเราต้มไว้ให้คุณแล้วหลายเป็น10
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
คุณก็ซื้อไปเป็นถุงแค่นี้ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็นำไปประกอบอาหารแล้วแหม่มก็เอาไปใช้ให้ซี่ให้แม็กให้คินทานน้ำ
อืม
สบายใจใช่ไหม
แกงทานอะไรเงี้ยใช่
อืม
สบายใจนะครับปลอดสารเคมีทุกอย่างเลยออร์แกนิก
ค่ะ
100% ของแท้แน่นอน
ครับ
100% ใช่
ไม่รู้ที่อื่นเขาสามารถเปิดได้ขนาดนี้หรือเปล่านะครับแต่วันนี้เราเปิดให้หมด
เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันเราไม่ห่วง
ครับผม ครับผม
อันนี้คุณจะทำพะโล้
ครับ
ค่ะ
อ่า
สูตรของคุณเยอะแยะอยู่แล้วผมอยากรู้เหลือเกิน
อ่า และนี่ไข่ของเราไข่ออร์แกนิกของเราเอามา
ค่ะ
เอาไปทำ
ทำสีก่อน แล้วเรานี่ใส่ตอนสุดท้าย เพราะว่าไม่งั้นไข่พะโล้มันจะสุกแข็งไป
ครับ นี่
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
คุณต้มมาก่อน
อันนี้ไม่ต้มมาก่อนแล้วก็มาทำสีก่อนแล้วเราใส่ตอนสุดท้าย
ใส่อะไร ใส่อะไร
ก็พวกซีอิ๊วหวานครับ หมักซีอิ๊วหวานครับ
ใส่ซีอิ๊วหวานให้มันเป็นสีน้ำตาล
ให้มันเป็นสีเฉยๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าหม้อตอนสุดท้ายนะก็ต้องเคี่ยวก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
เคี่ยวก่อนอ่ะ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นมามีส่วนผสมหน่อยฮะ
เครือง อันนี้ก็พวกแบบส่วนผสมพะโล้แล้วฮะ
ครับ
พวกป่วยกักปักกีอะไรต่างๆนานา
ป่วยกักปักกี่ป่วยเกียร์ป่วยกู้ป่วยอะไร
ทุกคนรู้
ไม่
ปล่อยกู้ก็ได้
ปล่อยกู้ก็ได้นะฮะโอเค
ปล่อยกู้เอาดอกอย่าแพงแล้วกัน
ก็คือ
ครับ
ง่ายๆก็คือเป็นเครื่องพะโล้
ครับพูดง่ายๆเครื่อง
ครับ
อ่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
พะโล้ครับ อันนี้ก็เป็นพวกอันนี้เป็นสามเกลอครับเดี๋ยวเราต้องมาโขลกกันหน่อย
สามเกลอมีอะไรบ้างฮะ
มีพริกไทยดำขาวนะฮะแล้วก็มีรากผักชีกระเทียม
รากผักชี
โอเคเ
นะครับนี่อะไร
อืม
ราก็ต้องโขลกก่อน
นี่อะไร นี่อะไร
อันนี้ผงพะโล้ฮะแต่คงไม่ต้องใช้ฮะเพราะมันอยู่ตรงนี้แล้ว
ผมไม่ต้องใช้ มันอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โอเคเขาเตรียมไว้ให้หมดทุกอย่าง
แล้วก็เครื่องนวดของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ประกบไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ที่ประคบเหรอ
อันนั้นก็
ประคบที่ไหน
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
แล้ว
อันนี้ก็ผงพะโล้
ผูกไว้
แต่ว่าครับแต่เราใช้แค่อันนี้ครับ
แล้วแต่เลือกใช้
ครับ
อ่ะ
เอาเลย
เริ่มต้นต้องทำยังไง
นะฮะพอโขลก
โขลกให้โขลกให้แหม่ม
ครับคุณบีบี
โขลกเลย
โขลกให้
แหม่มโขลกเลยใส่เท่าไหร่
โขก
ใส่หมดนะฮะ
ใส่ฮะ
เห็นไหมพี่หอยไม่มี
ใส่หมดฮะ
บอกไม่มีฮะ
การไอ้นั่นอีกละ
ไม่มีฮะ
เครื่องเราแน่นฮะ
เอาให้หมดค่ะ
หมดนะฮะ
กระเทียมพริกไทยดำ
นี่
คุณกะเอาอย่างเดียวเลยใช่
พริกไทยข
กะเลยฮะ
ไหมคะ
าว รากผักชี
อ่ะ
กะเลยฮะอย่างนี้เลยฮะ
โอ้หนักตัวนี้ชอบอันนี้ชอบใส่หมดเถอะ
เอาเลย
ใส่ไปใส่ไปชอบชอบหอม
โอเคเอาเลยฮะ
จ้ะ
คือหลังจากที่เราโขกอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับหมูนี่หั่นไหมยังอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องหั่นครับ
อ๋อเดี๋ยวต้อง
หั่นเลย
หั่นเลยนะฮะ
หั่นหมู
หั่นเลยค่ะ
หั่นเลยฮะทำไปพร้อมๆกันฮะรายการอาหารของเราแบบว่าเราไม่ต้องแบบว่าทีละขั้นตอนอันนั้นก็จะได้ทำกันในครอบครัวไง
พร้อมกันนะฮะ
อ่ะ
โอเค
ให้ภรรยาโขกไป นี่คือหมูสามชั้นสิรินทร์ฟาร์ม
ถูกต้องขอโทษนะฮะใบไม้มันปลิวลงมาหน่อย
โอ้โหคุณห
ไม่เป็นไร
อยครับคุณแบบโขกแรงมากครับ
คุณอย่าเคาะคุณอย่าเคาะค่ะคุณอย่าเคาะ
ทำไมฮะ คุณอย่าเคาะสิครับคุณวิลลี่ฮะ นี่คือชิ้นใหญ่ต้องชิ้นใหญ่นะ
ใช่ผมไม่ชอบอะไรชิ้นเล็กๆไม่อร่อย
โอ้โหหมูสามชั้นอย่างนี้นี่พอ
นะฮะ
นี่
เคี่ยวไปเป็นพะโล้นี่จะอร่อยมาก
บีบีนี่
เบะ
คนหนึ่งนะเป็นคนที่ทำอาหารแล้วแบบไม่ชอบชิ้นเล็กๆไม่มีการกักไม่มีการกักบอก
ไม่มีนะไม่มีกักนะ
โอ้
ต้องเป็น
แล้วของมันได้ไงเนื้อมันได้ไงสามชั้นนี่ไง
อย่างนี้เลย นี่
นอกจากสามชั้นคุณใส่อะไรอีกไหมฮะนี่ไอ้ที่เป็นกระดูกอ่อนมีไหม
ใส่ไปบ้างครับเพราะมันมีไม่เยอะขายไปหมดแล้ว
ใส่ไปบ้างนะเผื่อว่า ขายไปหมดแล้วขายดีใช่ไหมฮะ
จริงเหรอ
ขายดีมาก
กระดูกอ่อนนี่ฮะ
ขายไปหมดแล้ว
จริงๆ
มีแอบฮะคุณวิลลี่ฮะมีแอบฮะไม่เชื่อ
ซี่โครงหมูกระดูกอ่อนเนี่ยมันจะขายดีมากมันจะ
ขายไปหมดแล้ว
มีแอบอยู่ตามซอก
อร่อยมาก
เขาเรียกอะไรอ่ะซอกไอเนี่ยที่ใส่เนี่ย
อืม
นี่คือ
ซอกถาด
ขายไปหมดแล้วฮะ
ขายไปหมดแล้วก็เลยเอาออกมาไม่ได้
พี่หอย ที่บ้านหนูเนี่ยยังต้องเข้าคิวนะบางที add ไลน์ไปแล้วก็แบบอยากได้สันคออยากได้ซี่โครงอ่อนมีไหมอ๋อหมดแล้วนะคะขอโทษด้วยเรายังไม่ได้กินเลย
เหรอ ไม่มี อย่างนั้นเราต้องสั่งแล้วว่าที่บ้านเราอ่ะ
เออ
เออ
คุณบีบีนี่เขาไม่หวงจริงนะธรรมดาเราหั่นได้ประมาณ10 ชิ้นนี่เขาหั่นแค่4เอง
นั่นนะฮะ
เขาไม่ยอมพี่เขาชอบให้เป็นแบบเป็น
ใช่ใช่ พอมันตักออกมาแล้วกินเนี่ยมันจะได้สะใจ
เนื้อเป็นหนัง
โอเค
คุณไม่หวงสูตรนะพะโล้ของคุณเนี่ย
ฮะ
ก็ทำไง
พะโล้ของคุณนี่มีเพื่อนหลายคนที่กำลังคิดอยู่บอกว่าจ้างคุณไปเท่าไหร่ที่ไปทำกับข้าวให้กินที่บ้าน
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
อยากกินนะอยากกินฝีมือ
อยากจะกินนะเพราะคุณอัพไปกับลูกๆต่างๆเนี่ยคนก็
บอกไม่หมดฮะเพราะว่า จุดสำคัญตรงนี้ฮะ
นี่ฮะ
น้ำสต๊อกหมู
เฮ้ย
ต้องเคี่ยวนานกว่าจะได้มาทำไอ้นี่ไม่ใช่น้ำเปล่านะฮะ
นี่ คุณน้ำสต๊อกหมูนี่คุณขายไหมเนี่ย
ขายสิฮะ
ขายไก่ไก่ก็สต๊อกไก่สต๊อกหมูนี่
นี่ฮะจะดูไหมฮะน้ำสต๊อกหมู
แอบดูน้ำสต๊อกหมู
ดูฮะ บ้าแล้ว
ข้อกระดูก
ไม่ได้อะสิน้อง
โอ้โ
กระดูก
แหม่ม
ห
ขากระดูกข้อ
ชิมแล้วชิมแล้ว
ไอ้พวกเนี้ยมัน
เล้ง เนี่ยทุกอย่างเคี่ยวไป
เอามาเคี่ยว
มาแล้วมาแล้วมีคนมาชิมแล้ว
ครับ โอเคไหมฮะเอาชิมไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาชิมเลย
เฮ้ยโอ้โหดูสิท่านผู้ชมอย่าทิ้งนะเนี่ยอย่าทิ้งนะเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ย
อย่าทิ้งนะอันเนี้ย
เล้งเล้งเล้ง
โกรธเลยนะแล้วน้ำปลาพริกนะ
มันต้องมามันต้องมา
ลองเลยฮะ เป็นไงฮะ
เอาข้าวเปล่ามา
<laughs>
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยหอย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาอีกแล้วสองคนนี้นี่
เออปะโถ
ข้าวเปล่ามาเลย มันหวาน
ไม่แล้วจะกระซิบเดี๋ยวต้องทิ้งตรงนี้นะ
โหได้เลย แม่งได้เลยว่ะ
ขอกินเล้ง
จะมากระซิบอะไรรู้ป่ะ
อะไร
น้ำสต๊อกของที่สิรินทร์ฟาร์มเนี่ยสามารถให้เด็กทานได้
เห็นป่ะ
ให้ผู้ใหญ่ให้แม่เราทานเพราะบางทีคุณแม่เป็นแบบใส่ถ้วยแล้วก็เป็นซุป
เหรอ
มีคุณค่าทางอาหารสูง
มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก
มีเศษหมูหน่อย
เดี๋ยวไปตามต่อ
โอเคปิดแล้วนะฮะ
ปิดมาฮะเดี๋ยว
ปิด
เดี๋
มันจะหมดฮะ
มันจะหมดแล้วค่ะ
ยวไม่ใช่เดี๋ยวใบไม้มันเข้า
อ๋อโอเค
มา
เฮ้ยอร่อย
มีหมูนิดนึงอ่ะอย่าทิ้งนะใส่มานะ
โอเค
โอ้โหไอ้บ้า
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอาแล้วน้ำมันหมู
เฮ้ย
โอ้โหหอยเอ้ย
เอาข้าวเปล่ามา
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้แค่นี้ก็ได้นะพูดถึง
อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องพะโล้ก็ได้นะแค่นี้ก็
ทอดให้กรอบนะผมว่าจบนะ
ต้องผัดประมาณนานแค่ไหนคะ
ก็ให้แบบ
หมูสุก
หมูมันเกือบสุก
ไม่ให้สุกทีเดียวด้วยนะ
ให้มันออกมานิดหน่อยฮะ
โอเค
โอเคนะฮะตอน
โอเ
ค่ะ
นี้เนี่ย
ค
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือ
น้ำสต๊อกครับ
โอเค
อันนี้อาวุธลับ
เราต้องเทนะคะ
โอเคนะฮะยังไม่จบนะฮะยังไม่ปรุง
ยังนะคะ
ต้องปรุง
นี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
นี่ถ้าใส่พวก
โอเค
พริกเข้าไปมะนาวเป็นต้มแซ่บเลยนะเนี่ย
พริกเป็นต้มแซ่บแล้วนะ
โอเคตั้งตัวหน่อยโอเค
ตั้งตัวอะไรอีกดีคะบอกมาเดี๋ยวหยิบให้
ซีอิ๊วขาว ดูดีๆนะไม่ใช่ชวนป่วยนะกินเข้าไปแก้ไอตายเลยนะ เช็ค จะใส่ไปเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยฮะที่เหลือฮะที่เหลือในขวด
ผมได้อะไรจากคุณมากเลยครับผม
ที่เหลือในขวด
ขอบคุณมากนะ
ได้เยอะมาก
นะฮะ
ได้เยอะเว้ย
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะฮะ
ใส่ไปเท่าที่เหลือ
ใส่กันเข้าไปนะ
ไม่ได้หวงสูตรนะแต่บอกไม่ได้จริงๆว่าใส่ไปแค่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ดูเอาก็ดู
อันนี้ซอสหวานนะคะ
ซอสหวานอัน
ซอสหวาน
โอเค
นี้ใส่เท่าไหร่
สีฮะสีทำเพื่อสี
ทำสีเฉยๆ
ทำสี เยอะไหมถือว่าเยอะไหม
ก็นิดหน่อยเท่าที่เห็นฮะ
เท่าที่เห็น
เท่าที่เห็นนะครับ
เฮ้ยมึงไปเอามีดในครัวมาป่ะ
เอาดิ
เลสซี่จะ คงจะไม่เหลือพ่อแล้วล่ะ
แทงแล้วนะแทงแล้วนะ
โอ้ย ชิมไหม
ยังฮะรอบแรกเดี๋ยวใส่ก่อน
ถ้าสมมติชิมรสชาติมันจะเป็นไงวะ
มันยังไม่มีหวานไงฮะมันก็ยังไม่อร่อยเพราะว่ามันขาดน้ำตาลปี๊บ
ลักษณะจะหิวอันเนี้ย
ได้แล้วเหรอ
แต่ถ้าเพิ่มหวานเข้าไป
นี่ไง
นั่นแหละเลย
มันจะครบมันจะครบ
เขากำลัง
น้ำตาอะไรฮะเนี่ย
ปี๊บฮะ
น้ำตาลปี๊บใส่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เนี่ยฮะ
เท่าที่เห็น สูตรของเราคือเท่าที่เห็น เท่าที่เห็น
โอเคนะฮะ
ช่วยได้จริงๆ
โอ้ย แต่เนื้อหมูเนี่ยมัน
มัน
พอมันเป้งแล้วมันสะใจอ่ะ
เปล่งปลั่ง อะไรอันนี้อย่าเพิ่งอะไรฮะ
ยาดองฮะไม่เหล้าจีนเหล้าจีนฮะเหล้าจีน
เหล้าจีนเดี๋ยวดมหน่อย
ลองไหมฮะ
เมาแค่ดมแค่ดม
ใส่เท่าไหร่ฮะ
นิดนึงฮะ
เท่าที่เห็นฮะ โอเคฮะ เหล้าจีนคือเหล้าจีนทั่วไป
เหล้าจีนปรุงอาหารมันจะมีเหล้าจีนปรุงอาหารนะครับใส่เข้าไป
ครับ
นี่เงียบแล้ว นี่สำหรับกี่คนเนี่ย
เรามีกี่คนนะฮะ
10 กว่าคน
เรามี 16คน
ก็ได้10 คนได้
ได้เหรอ
ไอ้นี่ตักไปเรื่อยเลย
นี่ชิมตลอดเลยเนี่ยมิสเตอร์หอยเนี่ย
ค่อยๆดูการเปลี่ยนแปลงของรสชาติมาละ
เดี๋ยวลองดูซิว่ามัน ประมาณไหนชิมหนแรกก่อนนะฮะ
โดน
ไปได้
อะไรฮะ
เกลือฮะนิดหน่อย
ทำไมคุณไม่ใส่น้ำปลา
เพราะเกลือมันจะมีรสชาติเค็มอีกประเภทหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เหมือนกับน้ำปลาเราใส่น้ำปลาด้วยฮะนิดหน่อย
น้ำปลาก็ใส่นะไม่ใช่ไม่ใส่
อย่าบอกนะว่าจะโรยเกลือแบบนั้น
เหมือนแม็กเลย
บ้าบอ บ้าบอ
โรยแบบนั้น
พ่อลูกคู่นี้นะ
ได้เลยเว้ยเฮ้ย
โอเคน้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึงให้มันมีกลิ่นหอม
ฮะ
น้ำปลาใส่ประมาณแค่ไหนคะ
นิดนึงฮะ
นิดนึงฮะ
เท่าที่เห็นนะคะ
ครับ
เท่าที่เห็นฮะ คนฮะคุณนี่
อันนี้ฮะได้ โอเค
โอ้โหให้กิน
ชิมไปเรื่อย
แล้วเราจะต้องเคี่ยวนานแค่ไหน
ประมาณสักจนกระทั่งมันเปื่อย ก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ว่า
เรายังไม่ใส่ไข่เหรอ
ครับยังครับเพราะว่าไข่สุกไปไม่ดีใส่ตอนหลัง
หลังสุดเลย
มันจะได้พอดีพอดีครับ
เพราะบางคนเนี่ยก็จะมีสูตรที่ใช้ไข่เป็ดถูกไหมบีบีไข่เป็ดนี่ก็จะต้มจนเป็นแบบ
ครับครับ
เหนียวเหนียว
เหนียวเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมแบบ
เราใช้ไข่ไก่
อ๋อ
แต่พอเราใช้ไข่ไก่ปุ๊บเนี่ยไข่ไก่ไม่ควรจะไปต้มนานอย่างนั้น
ครับ
ชิมฮะ นี่ชิม4 รอบแล้วนะ
ชิมสิละ แม่มาเข้าใจว่าพะโล้เราควรจะต้องทำข้ามคืน
มันต้องเคี่ยวก่อนน้ำต้องระเหยออก
มันให้เข้า ให้งวด
รสชาติมันจะเข้มข้นกว่าเดิมเยอะ ตอนนี้คือจุดเริ่มต้นนี่คือจุดเริ่มต้นของมัน
กูชิมจนจะหมดหม้อแล้ว
โชคดีจังเลยที่ตัดสินใจออกจากเจเนี่ย
<laughs> ไม่งั้นจะพลาดใช่ไหมจ๊ะ
โอ้โห มัน
มันได้ใช่ไหม
ไอ้สามสหายบวกกับรสชาติของน้ำสต๊อกบวก
นี่คือไอ้สามสหายนี่มันได้จากการตำของคุณแหม่มจริงๆนะ
สามเกลอนะฮะรู้สึกว่าสามเกลอนะไม่ใช่สาม
สามเกลอ
อ๋อแล้วเหมือนกันได้ความหมายเดียวกันความหมาย
สหาย เหมือนกันไหม
แต่
เดียวกัน
สามเกลอ
ถ้าไม่ได้การตำของคุณแหม่มเนี่ยผมเชื่อว่าหม้อนี้จะไม่อร่อยเลยทีเดียว
ไม่อร่อยเลยมัน
มันถูกแหมพี่พูดถูกใจน้องมากเลย
โอเคตอนนี้ก็ปล่
รอไป
อยครับ
รอแล้วก็เดี๋ยวใส่ไข่ตอนที่เราจะกินอันนี้ตุนไป
ใส่ไข่ตอนสักประมาณสัก10 นาทีสุดท้าย15 นาทีสุดท้าย
จับเวลานะฮะ
ครับ
1 ชั่วโมงหลังจากนี้มันจะเปื่อยยุ่ยครับ
ปิดหม้อ
ต้องให้ถึงเดือด
ไม่ต้องเปิดฮะต้องเปิด
โอ้ต้องเปิดให้ไม่
อ่ะ
แต่เอาต้องเอาเหล้าผ้ามาคลุม
จำ
จำไว้จำไว้จำไว้
ก่อนเพราะเดี๋ยวใบไม้
คือต้องเปิดไว้นะครับให้มันระเหย
ใช่ถ้าเราไม่อยากให้ระเหยเราปิดถ้าเราอยากให้มันระเหยให้มันน้ำมันเข้มข้นเราเปิด
อ๋อมันจะได้ น้ำมันจะได้ข้นๆเหนียวๆหน่อยนึง
แต่ว่าเราจะเอาผ้ามาคลุมไว้
ถูกไหมฮะ ครับเพราะเดี๋ยวใบไม้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวใบไม้
แต่ใบไม้คุณก็ออร์แกนิกไง
ครับไม่เป็นไรฮะไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่ยอมอีกเห็นไหม
ไม่อร่อยฮะนี่
คราวนี้เราต้องให้เป็นแบบเดือดผุดๆได้ไหมคะ
มีผ้ามาคลุมไหม ไม่ฮะ
ซึ้งๆไปได้
ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆครับ
หมูที่เหลือเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะเอาไปทำอะไรฮะ
เอกเอาไปทำผัดกะเพราฮะ
ปลากะเพราหมูสามชั้นเนี่ยเหรอ
ที่เราไม่กิน
ครับ ฮะเดี๋ยวเข้าไปทำให้พนักงานทาน
โอ้โหถ้าทอดมานี่อร่อยเลยเนี่ย
คือพี่หอยเขาเสียดายว่าทำไมไม่ใส่เข้าไปให้หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมู
เดี๋ยวมันเยอะไปฮะ
อย่า
นี่ไงเขามีความพอดีมันต้องมีความพอดี
ใช่
เนี่ยเอาไปทำมา
ครับ
วางเป็นเมนูเราได้
ไอ้นี่ไหมล่ะพี่หอยเอาไปแบบเหมือนทอดให้กรอบๆกริบๆเอามะ
หมักนิดนึงทอดกรอบ
ได้ฮะได้
ได้ได้เดี๋ยวส่งไปในครัว
ที่เหลือนะที่เหลือนะ
อ่ะหมักแล้วก็ทอดกรอบนะครับหมูเราเหลือเยอะ
เดี๋ยวมาชิมกัน
เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันทีหลัง
ได้
อ่ะ
ตอนนี้ให้เขา
ตุ๋นไปก่อน
ตุนของเขาไปก่อน
ตุ๋นนู่นตุ๋นต้มนึ่ง
ตุนตอนนึงค่ะ
เอาโกโปรหยอดไว้ในหม้อดูการเปลี่ยนแปลง
ครับผม
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยใจร้าย เสร็จแล้วครับผม
พะโล้นะฮะ
โอ้โห
สุด
กับไข่ไก่สิรินฟาร์มแล้วก็หมูสามชั้น
ๆหมูสามชั้น
ครับ
เอานะ
เอานะ
บุกแล้วนะ
ไม่รอแล้วนะ
ขอให้ทุกคนอร่อย
จับกันเองนะเพราะ ไม่กล้าที่จะชิมทีละคนนะ
ลุยละไป
นี่ฮะหมูสามชั้น
หยดหยดหยด
หมูสามชั้นฮะผมลุยหมูสามชั้นก่อนเดี๋ยวชิมน้ำสักนิดหนึ่ง
ดิฉัน
โอ้โห มันงวด มันแน่นมันไม่รู้จะพูดว่าอะไรขอน้ำปลาพริกนิดนึง
รสชาติเป็นยังไง
โอ้โห
พี่วิลลี่
คือ หมูสามชั้นนี่มั
มันนุ่มเลยไหมคะ
นนุ่มมากครับมันนุ่มมากแล้วมันแบบ มันกลมกล่อมมันอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะชิมบ้าง
เป็นไงฮะ
ที่หนึ่งในปัตตภี
จริงๆว่ะ
สามีคุณ
อ๋อสามีดิฉันทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกอยู่แล้ว
อือหื
ขอชิมไข่หน่อยสิ
อ โอ้โหเป็นยางมะตูมด้วย
ยางมะตูม
บ้าบอ
บ้าบออีกแล้วนี่ไงเยิ้ม
นี่ ขอบคุณนะฮะสำหรับ
ขอบคุณมากนะฮะสำหรับ อาหารกลางวัน สำหรับวันนี้ ไข่
happy นะ
happy มาก
เก่งมาก
ไข่พะโล้
ทุกอย่างที่มาจากสิรินทร์ฟาร์มหมดไข่หมูทุกอย่าง
ข้าว
ข้าวด้วยอันนี้ข้าวที่เรา
ข้าว
ถูกต้องครับ
ได้มาโอ้โหมาเก็บเกี่ยวได้ที่นี่ด้วย
แม้กระทั่งพริก
ขอบอก
น้ำปลาอร่อยยันปลาพริก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย
คุณครับ
บอกเลยว่าอร่อยที่หนึ่งในปัตตภี
น้ำลายไหลแล้ว
ถ้าคุณน้ำลายไหลคุณกด Subscribe ด้วยตรงนู้นแต่ถ้าชอบพวกเราแล้วอยากดูคลิปอะไรใหม่ๆแล้วไม่อยากพลาดแล้วก็กด notification ตรงนี้กุ้งกริ้ง
Notification
หั่นตะไคร้
ตะไคร้
ปั่นตะไคร้ปาตะไคร้
แฮม สับสไครไม่ใช่ อย่าลืมติดตาม
Saranair Channel นะฮะกด Subscribe ได้เลยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับ